เบื้องหลังความเชื่อเรื่องลี้ลับและประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน อี พี เนี้ยเราจะพูดกันถึงเรื่องพระ จวนี่ห้อยพระบ้างไหม
นี่ไม่อยากควักเอามาให้ดูเลยนะ
ห้อยพระอะไรบ้าง
โอ้ยหลายองค์เลยแล้วมีสมเด็จอันเนี้ยเกศไชโย คูบาอันนี้อ่างทองเขี้ยวเสือวิเศษชัยชาญปิดตาองค์นี้แสวงหาเนื้อเงินอันนี้วัดตะเคียนเนื้อชินอันนี้วัดนางในองค์นี้สนิมแดง วัดมหานาม
เดี๋ยวตบให้ตน อ่างทองนครพี่คนที่ไหนเนี่ย
ประจวบ
นะ
นะอันนั้นคือ
อันนี้ก็ไปกันหนึ่งตับพอหอมปากหอมคอก็ อี พี เนี้ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องพระสมเด็จจากวัดระฆังถึงเกศไชโยคือต้องเล่าเท้าความงี้ก่อนว่าสมัยเราเด็กๆอะนะเราอยู่บ้านปู่ที่บ้านปู่เนี่ยจะมีขันอยู่ใบหนึ่งซึ่งในขันน่ะจะมีพระทั้งเหรียญพระเหรียญพระผงพระอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดแม้กระทั่งแบบกำไรเจ้าชายโกมินน่ะยังมี
ตะกรุดพยัญ
ใช่แล้วก็ตอนเด็กเนี่ยจวชอบไปค้นเล่นตอนนั้นก็คิดกันเล่นว่าเผื่อจะไปเจอพระสมเด็จแล้วเจอขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาไปขายรวย แต่ก็ไม่เคยเจอ
เคยไปนั่งลื้อกับปู่ดูอยู่เหมือนกันก็ส่วนมากจะเป็นพระ ที่แจกกันตามงานนะปู่ไปทอดกฐินทอดพระป่าอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะให้พระเป็นที่ระลึกกันมา
แล้วเคยเจอพระแร่ๆไหม
ก็จะมีพระในท้องถิ่นเป็นพระวัดนางในที่ทำกันที่วัดนางในแต่ว่าไม่ใช่รุ่นที่ดังมากเท่าไหร่
แล้วที่พูดมาตอนต้นนี่มีบ้างไหม
ที่พูดมาตอนต้นนั้นที่จริงเป็นมุกตับนาคอม
แต่ก็คือเป็นพระที่มีอยู่จริงในจังหวัดอ่างทอง
เป็นพระของจังหวัดอ่างทอง
และเรียกได้ว่าเป็นพระดังไหม
เป็นพระดังอย่างสมเด็จเกศไชโยอย่าง วัดมหานามวัดตะเคียนวัดนางในเนี่ยเป็นวัดดังของอ่างทองอยู่แล้ว
ซึ่งพระสมเด็จเกศไชโยก็คือเอามาตั้งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดอ่างทองเลยนะ
เป็นคำขวัญเลย
คือคำแรกของคำขวัญประจำจังหวัดอ่างทองก็คือสมเด็จเกศไชโยเลย
หลวงพ่อโตองค์ใหญ่
วีระไทยใจกล้า
ตุ๊กตาชาววัง
โด่งดังจากศาล
ถิ่นฐานทำกอง
เมืองสองพระนอน
จิรวัฒน์บุญสม
อ่ะไม่อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่ะก็ของดีจำจังหวัดไงเอานี้มาชวนคุยเรื่องพระพระภาษาอังกฤษว่าไง
มั้ง
ถ้าเกิดพระเครื่อง
มอเตอร์มั้ง
มอเตอร์มัง
แล้วถ้าพระหิวอ่ะ
หิวมั้ง
โอเค วันนี้ไม่ได้สาระ วันนี้ตลกนะนอนมาเต็ม
ตลกตลกนำมาเต็มแต่ยังไม่ไม่ยังไม่เข้าเรื่องเลยไงประเด็นอะ
อ่ะก็คือตั้งแต่เด็กอ่ะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่ดังมากทั้งด้านพุทธคุณแล้วก็ผู้ที่ปลุกเสกก็เป็นเกจิดังสมเด็จโต
ยังจำได้เลยว่าปู่เนี่ยชอบเล่าเวลาปู่หยิบพระเครื่องมาดูเนี่ยปู่บอกว่าพระเครื่องที่ดังมากเนี่ยคือพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จโตเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากใครๆก็รู้จักเรียกว่าเป็นจักรพรรดิแห่งวงการพระเครื่องเป็นวัตถุที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยครบเครื่องในองค์เดียว วันนี้เลยมาชวนคุยกันถึง พระสมเด็จแบบเจาะลึกกันว่าพระสมเด็จที่เราเคยได้ยินชื่อเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงมีพิมพ์นิยมยังไงแล้วใช้อะไรในการสร้างบ้าง
อ่ะก่อนไปเจาะลึกเจ๊มีความสงสัยอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วพระสมเด็จเนี่ยมีหลายแบบหลายพิมพ์ไหมคือเรามักจะได้ยินคำว่า พระสมเด็จวัดระฆังกับอีกที่หนึ่งที่เจ๊เคยได้ยินก็สมเด็จเกศไชโยที่อ่างทองเนี่ยแหละ
สรุปความให้ฟังง่ายๆว่า พระสมเด็จหมายถึงพระเครื่องรูปแบบหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วองค์พระเนี่ยจะเป็นองค์เรียวๆซ้อนบนฐานพระจะมีหัวกลมยอดแหลมโดนโค้งๆพอดีจะมีซุ้มโค้งและยอดจะขึ้นตรงนั้นพอดีไม่มีหน้าตา อันนี้เรียกว่าพระสมเด็จเพราะว่าเป็นการให้เกียรติกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตที่เป็นคนสร้างพระนี้ ต่อมาวัดไหนจะเอาไปทำจะเป็นเกศไชโยจะเป็นวัดบางขุนพรหมหรือจะเป็นวัดอื่นๆในต่างจังหวัดเอาพระพิมพ์นี้ไปทำเนี่ยก็จะเรียกกันว่าพระสมเด็จแล้วก็พ่วงท้ายวัดนั้นวัดนี้กัน
ก็คือเหมือนอย่างชื่อพระสมเด็จเนี่ยก็คือเหมือนเป็น เอ เค เอ ของสมเด็จโตที่เอามาตั้งแล้วก็จะพ่วงด้วยวัดที่สร้างเช่นสมเด็จเกศไชโยกับสมเด็จวัดระฆังถูกไหม
ใช่ ถูกวันนี้เราจะเล่ากันสององค์แล้วกันคือสมเด็จวัดระฆังกับพระสมเด็จเกศไชโยเพราะว่าเป็นพระสมเด็จที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเป็นผู้สร้างเอง
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะต้องเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นในการสร้างสมเด็จวัดระฆังก่อนไหม
เริ่มกันที่จุดนี้เลย พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยสร้างโดยสมเด็จโตอย่างที่เรารู้กัน สร้างขึ้นเพื่ออะไรสร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อเอาไว้แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหา สมเด็จโตท่านเป็นพระเกจิ แล้วก็เป็นอาจารย์พระไตรปิฎกเรียกว่าเป็นพระที่ ทรงคุณรอบด้านลูกศิษย์ลูกหาท่านมากญาติโยมท่านมากท่านก็จะทำพระองค์เนี้ยไว้เป็นที่ระลึกไว้แจกให้ญาติโยมโดยทำจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์
เดี๋ยวทำเยอะมากเลยนะแต่เรามีความรู้สึกว่า สมเด็จวัดระฆังที่มีอยู่ณทุกวันนี้มีไม่ถึง
ผ่านเวลามาหลายร้อยปีอาจจะสูญหายไปเยอะเหมือนกันที่ทำ แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยเพื่อ ให้ตรงกับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎก พระองค์นี้เรียกว่า พุทธคุณสูงส่งมากด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง
เวลาการสร้างพระเนาะเขาจะต้องมีการรวบรวมมวลสารต้องมีการใช้คาถาสิ่งที่ทำให้พระสมเด็จเรียกว่ามีความขลังเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของมวลสารและคาถาที่ใช้ด้วยหรือเปล่า
เรียกว่าทุกๆองค์ประกอบเลยโดยเฉพาะเรื่องของมวลสาร
เพราะว่าเท่าที่เรารับรู้มาเนี่ยในการสร้างพระครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องไปรวบรวมมวลสารที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อะไม่ว่าจะกี่ชนิดอะเอามารวมกันเคยดูหนังเรื่องนึงมั้งเหมือนเขาไปรวบรวมมวลสารทั้งเหนือใต้ออกตกสิ่งที่คิดว่ามีพุทธคุณหรือว่าสามารถมีอิทธิฤทธิ์อะเขาจะมารวมเป็นอยู่ในพระองค์นั้นแล้วอย่างเงี้ยในสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจวสามารถเล่าได้ไหมว่าเขามีมวลสารอะไรประกอบอยู่บ้าง
มวลสารที่อยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เยอะมากๆเพราะว่าสมเด็จโตท่านใช้เวลาในการรวบรวมมวลสารนานมากๆเหมือนกัน เริ่มจากตัวองค์พระสมเด็จเนี่ย องค์ประกอบหลักคือปูนขาว มีปูนขาวมีเกสรดอกบัวไม่ใช่เกสรธรรมดานะเป็นเกสรดอกบัวที่ใช้ไหว้พระเนื้อและเปลือกกล้วยน้ำว้า น้ำมันตังอิ้วขี้ธูปที่จุดในพระอุโบสถแล้วก็มีคราบตะไคร่ที่เกาะที่ใบเสมาใบเสมาเนี่ยสำคัญตรงที่ว่า เขาปักไว้รอบๆพระอุโบสถเพื่อบอกว่านี่คือเขตพัทธสีมา ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้คราบตะไคร่ตรงนั้นแล้วก็จะมีน้ำอ้อยปูน ดินเจดีย์เก่าหมายถึงดินตรงที่มีเจดีย์เก่าๆอยู่ เศษอาหารคือเศษอาหารที่สมเด็จโตท่านฉัน เศษชานหมากก็หมายถึงเศษชานหมากที่สมเด็จโตท่านเคี้ยว
คือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าเวลากินหมากอะเป็นยังไง คือคนสมัยก่อนเวลากินหมากใช่ป่ะ เขาจะต้องคายหมากที่เขาเคี้ยวเสร็จแล้วอะทิ้งออกเป็นชานนั่นนะเรียกว่าชานหมากถูกไหม
ถูกแล้วพระเกจิบางองค์เนี่ยลูกศิษย์จะขอชานหมากไปบูชาด้วยก็มีเพราะว่าพระเกจิเนี่ยเวลาท่านเคี้ยวหมากบางทีบริกรรมคาถาไปด้วยชานหมากจะรับคาถาเยอะมากแล้วก็ยังจะมีผงใบลานเผาเพราะว่าใบลานเนี่ยเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์บางทีทรุดโทรมมากแล้วเนี่ยเขาก็เผาเอาผงเนี่ยมาใช้ในพระเครื่อง มีน้ำมันจันเสก มีข้าวสุก อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช้ประสานหมายถึงประสานเนื้อต่างๆมี แร่หินทรายทองแล้วก็ว่านวิเศษต่างๆแต่ที่เราพูดมาเนี่ยยังไม่ใช่มวลสารที่สุดยอดนะเพราะที่สำคัญสุดๆคือผงดินสอที่เขียนสูตรยันต่างๆเป็นอักขระขอม คือเวลาสมเด็จท่านเขียนเนี่ยท่านจะเขียนลงบนกระดานชนวนใช้ดินสอโบราณเขียนเขียนบนกระดานนะเป็นยันต่างๆแล้วก็ลบให้ผงเนี่ยเป็นฝุ่น
อารมณ์เหมือนคล้ายๆเวลาเราเขียนชอล์กแล้วมันจะมีเศษชอล์กใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วก็ลบลบลบให้ฝุ่นผงเนี่ยร่วงลงมาแล้วเก็บไว้ก็จะมีผงปะทะมัง ผงอิทะเจ ผงมหาราชผงตรีนิสิงเหแล้วก็ผงณร้อยแปดต่างๆนี่ถือว่าสำคัญสุดๆในการทำพระสมเด็จวัดระฆังแล้วคาถาเมื่อกี้เจ๊ถามถึงคาถาคาถาที่ใช้ในการปลุกเสกเนี่ยคิดว่าใช้คาถาหลายบทเพราะว่าท่านเนี่ยเรียกประชุมเกจิชื่อดังของยุคเกือบทั้งหมดเลยมาร่วมกันปลุกเสกแต่ว่าคาถาสำคัญสุดจริงๆน่าจะต้องเป็น
ชินบัญชร
ชินบัญชรเป็นคาถาสำคัญมากของสมเด็จโตท่านที่ท่านร้อยกองใหม่จากต้นฉบับเดิมแล้วก็ใช้ในการปลุกเสกพระสมเด็จวัดระฆังด้วย
อันเนี้ยเจ๊ถามด้วยความสงสัยว่าถ้าสมมติว่ามีพระเกจิรูปอื่นอะที่สามารถรวบรวมมวลสารทั้งหมดเนี้ย มาสร้างพระได้แล้วก็ใช้คาถาเดียวกับที่สมเด็จโตเคยสร้างเงี้ยจะเรียกว่าพระสมเด็จไหม
ก็เป็นพระสมเด็จได้แต่จะศักดิ์สิทธิ์เท่าพระสมเด็จวัดระฆังต้นฉบับหรือเปล่าเพราะว่า เป็นพระเหมือนกันอ่า ใช้คาถาเดียวกันใช้มวลสารเดียวกันก็จริง แต่ว่าผู้สร้างอาจจะไม่ได้บำเพ็ญบารมีแก่กล้าเท่าสมเด็จโต มวลสารที่หามาได้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ชานหมากที่เคี้ยวเศษอาหารที่ฉันเนี่ยมาจากผู้มีบารมีเท่าสมเด็จโตหรือเปล่า
อืม
หรือแม้กระทั่ง ถึงขั้นใช้คาถาชินบัญชรเนี่ย ดวงจิตของตัวเองเพ่งไปถึงตรงนั้นได้ดีเท่าสมเด็จโตหรือเปล่า ชินบัญชรใครก็สวดได้แต่สวดให้ได้ผลไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนอันเนี้ยเรียกว่ากว่าสมเด็จโตจะทำพระสมเด็จได้เนี่ยก็ใช้เวลากว่าครึ่งค่อนชีวิตเลยนะ
แล้วอย่างเงี้ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ที่ตอนแรกสวบอกว่าทำไว้ แปดหมื่นสี่พัน องค์ถูกไหม แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยมีทั้งหมดกี่พิมพ์
มีถึงเจ็ดสิบแบบหรือเจ็ดสิบพิมพ์แต่ปัจจุบันเนี่ยยอมรับกันในวงการพระเครื่องอยู่ที่สี่พิมพ์เท่านั้นเพราะว่าสามารถหาหลักฐานยืนยันได้ง่ายที่สุด
หาหลักฐานยืนยันเนี่ยหมายถึงว่าหาหลักฐานยืนยันได้ว่าสมเด็จโตเป็นผู้สร้างจริงๆใช่ไหม
แล้วก็เป็นเรื่องของ การดูตำหนิดูเรื่องเนื้อต่างๆง่ายด้วย
แล้วสี่พิมพ์ที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
เรามาไล่กันไปทีละพิมพ์เลยดีกว่าซึ่งแต่ละพิมพ์มีความวิเศษอยู่ในตัวมากๆพิมพ์แรกเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่บางคนจะเรียกว่าพิมพ์ประธาน ลักษณะเด่นคือองค์พระเนี่ยหน้ากลมเกศยาวคล้ายเปลวไฟ ไหล่ยกอกตั้งเข่าโค้ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นพระที่ไม่มีหน้าเรียบๆเฉยๆใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยสันนิษฐานว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตถอดแบบมาจากพระประธานในพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม นี่องค์แรกนะองค์ต่อมาคือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์พิมพ์นี้จะค่อนข้างล่ำกว่าพิมพ์ที่แล้วที่เป็นพิมพ์ใหญ่ หน้าจะกลมอกจะนูน นั่งสมาธิคล้ายพระพุทธรูปเชียงแสนสันนิษฐานว่าสมเด็จโตถอดแบบมาจาก พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ก็คือเป็นพระพุทธรูปสำคัญของบ้านเมืองพิมพ์ที่สามเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม รูปร่างของพระเนี่ยจะทรงเรียวชลูด มีความอ่อนช้อยเชื่อว่าถอดแบบมาจากพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญของบ้านเมืองอีกองค์หนึ่งเหมือนกัน
พระพุทธสิหิงค์นี่อยู่ที่ไหน
พระพุทธสิหิงค์ปัจจุบันอยู่ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ที่วังหน้าแล้วก็พิมพ์ที่สี่เรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม องค์นี้จะไม่ได้ถอดแบบมาจากพระพุทธรูปองค์ไหนเลยแต่ว่าจะมีลักษณะที่ผึ่งผายสง่าแล้วก็หายากเป็นที่นิยมของวงการพระเครื่องมากๆ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของพิมพ์เนาะ และถ้าพูดกันถึงเรื่องของพุทธคุณล่ะ
พุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆัง ขึ้นชื่อมากอันนี้เล่าให้ฟังว่า ตอนสมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังจะมีชื่อเสียงทางแคล้วคลาดคงกระพันเฉยๆแต่พอที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยกลายเป็นว่าพุทธคุณเนี่ยครอบจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่มากๆในเรื่องพุทธคุณพระสมเด็จ ในช่วงต้นรัชกาลที่ห้าที่ท่านมรณภาพไปแล้วมันเกิดโรคห่าระบาด พอโรคห่าระบาดเนี่ยคนเนี่ยล้มตายกันเยอะมาก ก็มีคนในพระนครในยุคนั้นเนี่ยฝันว่าสมเด็จโตท่านมาเข้าฝัน บอกให้เอาพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านเคยทำไว้เนี่ยไปสวดทำน้ำมนต์แล้วให้ผู้คนกินกันให้ทั่วแล้วโรคระบาดจะหาย คนก็ทำตามโอ้โหสมเด็จโตมาเข้าฝันมาโปรดเองไอ้โรคระบาดที่คนมันล้มตายทุกวันทุกวันเนี่ยกลายเป็นว่าดีขึ้นเรื่อยๆจนโรคระบาดหายไปในที่สุดทำให้ชื่อเสียงของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยดังมาตั้งแต่ยุคนั้นเรียกว่าดังมาเป็นร้อยๆปีแล้ว นอกจากนี้ในทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โชคลาภค้าขายเงินทองพระสมเด็จวัดระฆังเรียกว่ามีพุทธคุณด้านนี้หมดเลย
แล้วอย่างเรื่องแคล้วคลาดล่ะมีเรื่องเล่าไหม
อันนี้ก็เป็นเรื่องในประวัติศาสตร์เหมือนกันหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะก็คือในงานเขียนของพลเอกณพลบุญทัพท่านเป็นอดีตรองสมุหราชองครักษ์ท่านเนี่ยไปรวบรวมประวัติของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตจากบันทึกของบรรดาศิษย์ที่ใกล้ชิด มีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของจอมพลป.พิบูลสงครามเคยรอดตายเพราะพระสมเด็จมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนเวลาไปนิดนึงสมัยที่สมเด็จโตท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้สร้างพระสมเด็จถวายรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าไว้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะ ใส่หีบ แล้วก็ถวายเข้าไปในวัง พระสมเด็จเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณสองหีบ เก็บไว้ในพระบรมมหาราชวังตลอดมา จนกระทั่งถึงปีสองสี่เจ็ดห้าเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองอ่าคณะผู้มีอำนาจก็คือคณะราษฎรเข้ามาปกครองบ้านเมือง ได้ไม่กี่ปีมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นเนี่ยเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเขามาทิ้งระเบิดในพระนครกัน พระบรมมหาราชวังบางส่วนเสียหายตอนนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เลยให้ขนเอาทรัพย์สมบัติที่มีค่าในพระบรมมหาราชวังเนี่ย ไปเก็บไว้ที่เพชรบูรณ์ก่อนชั่วคราวตอนนั้นเนี่ยพอไปถึงเพชรบูรณ์จอมพลป.ไปเจอหีบ
ก็คือหีบหีบที่มีพระสมเด็จอยู่ข้างใน
หีบใบนั้นตอนแรกจอมพลป.คิดว่าเป็นทองคำ ก็เลยให้งัดดูกลายเป็นว่ามีพระสมเด็จวัดระฆังเต็มเลย จอมพลป.ก็เลยเก็บไว้บูชาแต่ไม่ได้บอกนะว่าเอาไปกี่องค์เนี่ยแล้วจอมพลป.ก็ได้เห็นพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังในอีกหลายปีต่อมาคือตอนนั้นแกเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละมันเกิดกบฏแมนฮัตตันกบฏแมนฮัตตันเนี่ยคือทหารเรือที่เป็นนาวิกโยธิน จับจอมพลป.เป็นตัวประกันแล้วจะทำรัฐประหาร ก็เอาตัวจอมพลป.เนี่ยไปไว้ในเรือรบลำหนึ่งฝ่ายกองทัพอากาศซึ่งอยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะต่อต้านกบฏเขาก็บินไปแล้วเอาระเบิดทิ้งใส่เรือลำนั้น
เป๊ะๆที่จอมพลปอยู่
อาจจะโดนไม่ตรงเท่าไหร่นักหรอกแต่ว่าเรือลำหนึ่งที่ลอยอยู่แล้วโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ ยากมากเลยที่จะรอดชีวิตได้
ปรากฏว่า
จอมพลป.ว่ายน้ำเข้าฝั่ง
โอ้ยขนลุกนะ
จอมพลป.เลยกลายเป็นคนที่มีความศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆังมากๆนอกจากนี้ บุคคลสำคัญในบ้านเมืองหลายคนก็บูชาพระสมเด็จวัดระฆังกัน
คือบางคนอาจจะบอกว่าที่จอมพลปรอดได้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้
มันก็มองได้หลายแง่มุมเหมือนกัน
อืมแต่ถ้าเป็นถามมุมเรานะถ้าเราโดนขนาดนั้นน่ะ ถามว่าเราจะเชื่ออะไร
ก็ต้องเชื่อปาฏิหาริย์แต่ก็คือปาฏิหาริย์เนี่ยอันนี้ย้ำเลยว่ามันไปควบคู่กับการกระทำด้วย จอมพลปมีกำลังใจที่ดีจากการห้อยพระสมเด็จ แต่ถ้าเกิดจอมพลป โดนทิ้งระเบิดตุ้มแล้วก็กอดพระสมเด็จไว้ในเรือไม่ทำอะไรเลยจอมพลปก็ตายแต่นี่จอมพลปก็ว่ายน้ำด้วยความพยายามกลับเข้าฝั่งได้ด้วยคือทั้งเราและทั้งพระมันต้อง balance ไปด้วยกัน
อืม นั่นแหละ แล้วก็ถ้าพูดถึงพระสมเด็จเนาะ เราเป็นคนอ่างทองเนาะ เราจะไม่พูดถึงสมเด็จเกศไชโยได้ไง
ไม่พูดไม่ได้เลยเพราะถ้าขับรถไปจังหวัดอ่างทองเนี่ยป้ายยินดีต้อนรับเนี่ยจะต้องมีรูปพระสมเด็จเกศไชโยพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยเป็นพระที่มีชื่อเสียงเพราะว่าตอนนั้นสมเด็จโตท่านอยู่วัดระฆังเนี่ยแหละ ท่านจะไปสร้างหลวงพ่อโตที่จังหวัดอ่างทองที่วัดไชโย ท่านก็เตรียมทำพระสมเด็จเกศไชโยเพื่อ เอาไปแจกในงานเอาไปแจกญาติโยมที่มาช่วยกันสร้างพระ ชื่อพระสมเด็จเพราะว่าท่านเป็นคนสร้าง เกศ คือชื่อแม่ท่าน ชัยโยคือชื่อวัดเลยกลายเป็นพระสมเด็จเกศไชโยมีชื่อเสียงมากๆเหมือนกัน
เอาจริงๆนี่เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าคำว่าเกศเนี่ยมาจากชื่อแม่ท่าน
มาจากชื่อแม่ท่าน
คือนึกว่าเป็นแบบหมายถึงเกศอะไรสักอย่างที่เป็นแบบของพระอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชื่อแม่ท่านแล้ววัดไชโยเมื่อก่อนเคยชื่อวัดเกศไชโยอยู่พักหนึ่งเหมือนกันแต่ปัจจุบันนะชื่อวัดไชโยแล้วถ้าใครไปจะเห็นว่ามีหลวงพ่อโตที่ท่านสร้างไว้
แล้วอย่างนี้ในท้องถิ่นของจังหวัดอ่างทองอ่ะเคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอภินิหารของพระสมเด็จเกศไชโยไหม
มีอภินิหารไหมส่วนมากจะเล่ากันแบบคลุมๆก็คืออาจจะไม่ได้เห็นมาว่าคนนี้โดนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่จะเล่ากันว่านักเลงโตยุคนั้นสมัยก่อนเนี่ยหมู่บ้านต่างๆมีนักเลง นักเลงก็จะเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านไปด้วยบางทีเขาก็จะมีพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยติดตัวกันไว้อ่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย หรือว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรกันในเยอะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังไหม
ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังกันสืบมาในเรื่องพวกนี้เยอะมากๆแต่เรื่องที่ดังมากสุดๆเลยก็คืออันนี้ครูเล่าให้ฟังครูก็จะเป็นครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์แต่ส่วนมากจะเล่าเรื่องพระเครื่อง
เพราะว่าเล่นพระ
เล่นพระ
ก็คือเวลาสอนก็คือสอนครึ่งนึงแล้วพอถ้าเด็กขี้เกียจเรียนเนี่ยลองชวนคุยเรื่องพระดู
ตีโกนแกเนี่ยจะหลุดไปเลยแกเล่าว่า เมื่อสักประมาณสามสิบปีที่แล้วมีหนังดังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องเสาห้า เสาห้าเนี่ยตัวละครจะมีนามสกุลพ่วงท้ายเป็นชื่อพระเครื่องเดี่ยวสมเด็จดอนท่ากระดานกิ่งคองตะเคียนเทิดยอดธงแต่พระเอกสุดของเรื่องเนี่ยคือเดี่ยวสมเด็จ ห้อยพระสมเด็จคนยุคนั้นชอบมากหนังเรื่องนี้ชอบพระเอกเดี่ยวสมเด็จเนี่ยจะหาพระสมเด็จเหมือนพระเอกในเรื่องในเรื่องพระเอกห้อยพระสมเด็จวัดระฆังหาที่ไหนล่ะ หาไม่ได้ไปอ่างทองกันไปวัดไชโยไปหาพระสมเด็จวัดไชโยเพราะถือว่าต่อให้ไม่ใช่ของวัดระฆังแต่สมเด็จโตทำมีคุณค่ามีปาฏิหาริย์พอๆกัน
อี พี เนี้ยนอกจากจะทำให้เรารู้เรื่องของพระเครื่องที่มากกว่าเรื่องของอิทธิฤทธิ์อภินิหารนั่นก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าทำไมผู้คนถึงได้ศรัทธาสมเด็จโตมากขนาดนั้น
ก็เรียกว่านอกจากจะบันทึกเรื่องราวของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ยังบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ในพระเครื่องสักองค์ด้วยแต่ว่าประโยชน์สูงสุดในการห้อยพระเนี่ยก็นึกถึงแนวคำสอนของหลวงพ่อคูณ ก็คือห้อยพระไว้เป็นเครื่องเตือนสติให้เข้าถึงธรรมอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับใครสักคนที่จะห้อยพระหรือจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดไว้กับตัว
แล้วอ่างทองทั้งคอพี่คนที่ไหน
ประจวบ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนและช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากไปติดตามพวกเราที่รายการโลกวิวัฒน์ทางช่องพีบด็อกด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ
และก็สามารถกดแตงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนและทีมงานได้ค่ะ